สวัสดีครับ เรายังคงอยู่กับเกม Dragon Nest Classic สุดมันรังมังกร และนี่คือซีรีส์ปรับพื้นฐาน bowmaster EP 3 ในหัวข้อสอนพาทำของสายเวทนะครับ ใน EP ก่อนเนี่ย ผมได้พาทำของสายกายภาพไป EP นี้มันก็ต้องถึงตาสายเวทอยู่แล้วปะครับ อย่ารอช้านะฮะ ไปดูกันเลย สำหรับวิธีรีด damage ของ bowmaster สายเวทนะครับ วิธีเล่นก็เหมือนกันเลยครับ กดล็อกเป้า buff Seal of Ages แล้วก็ยิง skill damage ไป นี่นะครับ อ่ะ อันนี้คือหมดแล้วนะครับ buff Seal of Ages 10 วินาที มาดู damage ที่ทำไปนะครับสำหรับการ burst 1ชุดด้วย buff Seal of Ages 10 วินาทีนะครับ skill ที่ damage สูงสุดคือ Scope Arrow นะครับ Sweep Shot อ้าว Angle Shot แรงเฉยเลย Rapid Shot เบากว่า Angle Shot เฉยเลยนะครับ Attacking Arrow Twin Shot อันนี้ตีธรรมดานะครับ เข้าไป 5%เลยนะตีธรรมดา นี่นะครับ damage skill ก็ประมาณนี้นะ
Okay.
หลังจากที่ buff Seal of Ages หมดก็พยายามวน skill ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกครั้งที่มีโอกาสกด skill ก็กดตลอดนะครับ พยายามกดทุกครั้งที่มัน cooldown กลับมา การหาจังหวะทำ damage มันคือหน้าที่ของ bowmaster นะครับ อันนี้แถมให้นะครับ เผื่อว่าคนไม่รู้วิธีการเข้าไปยัง map test damage ของ golem เมื่อกี้นะครับ ทางเข้าอยู่ที่เมืองเซนเฮเว่นนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ คุยกับ NPC ตัวนี้นะ แล้วก็เลือกที่ไปที่ Battle Training Center กดปุ๊บถึงปั๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ลองเล่นๆดูนะครับ เผื่อใครอยาก test damage อะไรนะสำหรับ skill bowmaster สายเวทนะครับ ในส่วนของ Archer เนี่ย ต้องเป็น Twin Shot ขั้น 11 นะครับ Multi Shot 1 Magic Arrow เนี่ยอัพไว้6นะครับ แล้วก็ buff level 3นะครับ skill แก้นะ กระโดดแก้ Tumble แก้ทั้งหลายเนี่ยก็อัพเต็มนะครับ เอาให้มันถึง 40 แต้มนะครับ ในส่วนของ Archer
Okay.
อ่ะ มาที่ bowmaster นะครับ แผง skill ของ bowmaster สายเวทเนี่ย ผมเลือกที่จะไม่อัพฝั่งกายภาพสัก skill เลยนะครับ ก็คือ Aerial Chain Shot ผมก็ไม่เอานะ ผมก็มาลงที่ Scope Arrow นะครับ ที่ level 6 Sweep Shot ที่ level 4 Rapid Shot level 2 Tracking Arrow level 1 แล้วก็ Angle Shot เนี่ยอัพไว้ 1 นะครับ แล้วก็ Fake Shot กับ Triangle Shot ที่มีประโยชน์ของ bowmaster นะครับ ผมก็อัพไว้ มันจะได้คล่องตัวนะครับ นี่ก็ Blue Eye นะครับ ขาดไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ buff นะครับ Spiritual Excel แล้วก็พระเอกของเรานะครับ buff Seal of Ages อาจจะมีคนสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมถึงอัพเลเวล6เลเวล4เลเวล2 Scope Arrow เนี่ยที่เลเวล1อยู่ที่ 211บวก26 นะครับ ทีนี้เลเวล4นะครับเลเวล4เป็น 224% ที่เลเวล5เป็น 229 พอผมอัพไปที่เลเวล5นะ ขั้นต่อไปที่เลเวล6เนี่ยเป็น 267 เลยเห็นไหมครับ คือ damage มันกระโดดห่างกันมากเลยนะเลเวล5กับเลเวล6อะครับ เพราะงั้นการอัพ skill นะครับต้องเอาให้เลเวล6นะครับ ถ้าต้องการ damage ที่เพิ่มมากขึ้นแบบเห็นผลนะครับ ก็คือมันเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆของเกมนะครับ ที่จะให้เราเนี่ยเลือกอัพ skill ได้แบบว่าชวนปวดหัวนิดนึงนะครับ ก็คือใครสามารถจัดสรรแต้ม skill ได้ดีเนี่ย มันก็ เรียกว่าเป็นการเพิ่ม damage ให้เล็กๆ น้อยๆนะครับอ่ะกลับมาที่ Swift Shot นะครับ ขั้นที่1เนี่ย 213%อ่ะดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ขั้นที่ 2 ขั้นที่3อ่ะเห็นไหมครับว่าขั้นที่ 4 มันบวกเลขหลังเนี่ยเกือบ 3 เท่าเหมือนกันครับ เพราะงั้นเนี่ย Swift Shot ตอนนี้เนี่ยอัพขั้นที่4เนี่ยคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถไปที่เลเวล6ได้นะครับเลเวล6ต้องตัวละครเลเวล33
Okay.
จะให้อัพขั้นที่5เนี่ยมันก็เสียแต้ม skill 1แต้ม ผมก็เลยเลือกมาอัพที่ Rapid Shot เป็น 2 แต้มนะครับ เพราะว่าตัวเลขด้านหลังของ Rapid Shot ที่เลเวล2เนี่ยมันบวก 9 กระโดด จาก 89 เนี่ยไป 241 เห็นไหมครับ ทีนี้ก็ไปอัพ skill อื่นๆ เหมือนเดิมที่เราอัพเมื่อกี้ให้ดูนะครับ นี่ก็จะครบแล้วนะครับสำหรับแผง skill ของ bowmaster สายเวทใน cap level 32 นะครับ ผมคิดว่าอัพแบบนี้จะสามารถรีด damage ของ skill สายเวทเนี่ยได้สูงที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ Aerial Chain Shot เนี่ย ผมก็คงแนะนำให้เอา buff ออกนะครับ แล้วก็เอา Rapid Shot กับ Swift Shot ลง แล้วก็ไปอัพ Aerial Chain Shot นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ Swift Shot ที่เลเวล4แต่ว่าก็ได้ Aerial Chain Shot มาใช้เล่นเพิ่มนะครับ
Okay.
มาต่อที่เรื่อง Option Code status ที่ดีของสายเวทก็คือ MATK Int HP Cri AGI ตามลำดับประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ส่วนหัว เสื้อ กางเกง มือ รองเท้า แนะนำให้ off เป็น Max HP กับ Int นะครับ ส่วน AGI เนี่ยถ้าติดมาก็ดี ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนอาวุธเนี่ยจะเป็น MATK Cri Int AGI ตามลำดับครับ ถ้าเราขาด cri มากๆเนี่ยก็ off หา cri 17%ได้เลยครับ แต่ถ้า cri เรายืนเมืองอยู่แถวๆ 70%เนี่ย ก็ไปหา MATK แทนได้ครับ สร้อยกับต่างหูเนี่ยก็หาเป็น Max HP กับ Int แล้วก็ AGI ส่วนแหวนเนี่ยจะเป็น MATK Int AGI ครับ ส่วนการทำ Option Suffix ก็ทำ Wind ให้หมดทั้งตัวแบบสายกายภาพได้เลยครับ แบบหัวเสื้อกางเกงเท้าเนี่ยเป็น Wind ถุงมือเป็น Iron Wall นะครับ เพราะว่าไม่มี Wind ให้ craft สำหรับอาวุธหลักนะครับ ผมเชียร์ให้สามารถ craft ได้ทั้ง Wind ทั้ง Magic เลยครับ การ craft Wind มีข้อดีตรงได้ status สูง แล้วก็มีเอฟเฟกที่ช่วยลดค่า Critical Resist ของศัตรูนะครับ ส่วน craft Magic ก็มีข้อดีที่ MATK สูง ค่า Critical สูง แต่ว่า stat อย่าง Strength AGI Int ก็จะลดลงนิดหน่อยครับ ส่วนเอฟเฟกก็ทั่วๆไปครับ สู้เอฟเฟกลด Cri Resist ของ Wind ไม่ได้นะ ส่วนซองธนูเนี่ยมีให้เลือก
Okay.
2 แบบนะครับ ระหว่าง craft เป็น Magic เพื่อเอา MATK หรือ craft เป็น Tent เพื่อเสริม off effect ลด MDef ศัตรู 25%นะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมเชียร์ไปทาง Tent มากกว่านะครับ มาต่อที่ page status กับ skill นะครับ Page status เนี่ยผมแนะนำให้ใส่เป็น MATK Int Cri Vit Max HP แล้วก็ Final Damage นะครับ อีก 2 เพจที่เหลือเนี่ยที่จะปลดตอน cap level 40 ก็ใส่เป็น AGI กับ PATK นะครับ ส่วน page skill ก็ง่ายๆเลยครับ ใส่ทุก skill ของสายเวทก็คือ Scope Arrow Swift Shot Rapid Shot นะครับ แล้วตอน patch level 40 ใส่เพิ่มได้ 1 เพจ ก็ใส่เป็น Tracking Arrow ครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับสำหรับการทำของและแนวทางการเล่น bowmaster สายเวท สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ฝากสละเวลาเอื้อมเมาส์ลงไปกดไลค์คนละหนึ่งที ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ พบกันในคลิปต่อไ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 ป สวัสดีครับ